คุณจักรพงษ์แสงมณีนะครับ ท่านพูดถึงความคืบหน้าตอนนี้ว่าท่านเอกราชทูตไทยประจำอิสราเอล ได้รายงานแจ้งให้ทราบนะครับว่าเร็วๆนี้เอ้ยน่าจะมีข่าวดีเพิ่มเติมในการอพยพคนไทยเพิ่มจำนวนมากขึ้นครับ โดยตอนบ่ายวันนี้จะมีการประชุมนะครับซึ่งแต่ละวันก็จะมีการประชุมกันสองรอบครับที่ศูนย์เฉพาะกิจที่กระทรวงการต่างประเทศซึ่งตอนนี้ท่านแจ้งนะครับบอกว่าผู้ที่ประสงค์จะเดินทางกลับประเทศไทยที่เป็นผู้ใช้แรงงานอยู่มีกว่า สามพัน คนแล้วครับจากแรงงานไทยที่อยู่อิสราเอลอยู่ประมาณสัก สามหมื่น คนแต่ยังไม่รวมผีน้อยนะครับผีน้อยก็มีจำนวนหนึ่งด้วยแต่พื้นที่นะครับที่บอกว่า เกิดการสู้รบกันระหว่างอิสราเอลกับที่บอกพรมแดนติดกับฉนวนกาซานี้มีอยู่ประมาณสัก ห้าพัน กว่าคนซึ่งตอนนี้ ห้าพัน กว่าคน ได้ถูกอพยพนะครับมาจากพื้นที่เสี่ยงภัยเรียบร้อยอันนี้เป็นข่าวดีนะครับเพราะฉะนั้นทุกวิถีทางที่จะนำคนไทยกลับมาไม่ว่าจะเป็นการเช่าเครื่องบินแบบเหมาลำการใช้เครื่องบินพาณิชย์ของเราเองที่จะนำคนไทยกลับมาให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งแน่นอนว่าจะกลับมาคือวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ครับ แล้วก็ชุดที่สองนั้นก็คือว่า สิบเก้า ตุลาคม แต่ระหว่างนี้นะครับก็จะมีการหาช่องทางเพิ่มเติมในเรื่องของเครื่องบินพาณิชย์ครับนี่นะจะพยายามนะครับนี่นะเข้าไปให้ได้ครับต้องขอขอบคุณท่านทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยนะครับที่พยายามหาช่องทางติดต่อทุกวิถีทางนะครับไปที่ประเทศอิสราเอลเพื่อให้เรานะครับได้นำแรงงานกลับมาให้เร็วที่สุดครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ตอนบ่ายๆนะครับก็คงจะมีความชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของแผน แต่นะครับแรงงานที่ประสงค์อยู่ต่อนั้นก็มีครับแต่ท่านบอกว่าเป็นหลักร้อย
อืม
มีแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายและก็ผีน้อยที่มีความประสงค์จะอยู่นะครับเองนี่นะแต่ก็ต้องเป็นห่วงนะครับเตือนภัยเรื่องของความปลอดภัยเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่กังวลนะครับพยายามจะซื้อตั๋วเครื่องบินพาณิชย์เพื่อเดินทางกลับมาเองนี้ขอบอกว่าต้องรอนะครับเครื่องจากทางรัฐบาลซะก่อนนี่นะซึ่งนะครับจะมีการแจ้งให้ทราบต่อไปครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่ายสามโมง